จากโรคหอบหืดทำให้เขาตัดสินใจเล่นฟุตบอล เพียงเพื่อจะรักษาอาการนี้ให้หายขาด ก่อนจะกลายเป็นเส้นทางชีวิตที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง จากสุรินทร์สู่กรุงเทพ เจ้าตัวฝ่าฟันเส้นทางจนเข้าสู่รั้วกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ผ่านรายการสำคัญสำคัญทั้งฟุตบอลกรมพละ ฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคี รวมไปถึงติดทีมนักเรียนไทยไปคว้าแชมป์ที่อินโดนีเซีย กระทั่งมาร่วมงานกับสะสมพบประเสริฐในรั้วทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า และเป็นคนจับเขามาเล่นวิงแบ็ก และเป็นตำแหน่งสร้างชื่อตั้งแต่เขาอยู่ที่ แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด เรื่อยมาถึงโปลิศ เทโร และ บีจี ปทุมยูไนเต็ด เป็นหนึ่งในแข้งคนสำคัญที่พาทีมผงาดแชมป์ Thaileague สมัยแรก และมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกด้วย ซีซั่นนี้ เขายังคงวิ่งสุดลงสุด จากผลงาน หก เกม ห้าร้อยยี่สิบห้า นาที เป็นแบ็คของดีที่ไว้ใจได้เสมอ เก้ง สันติภาพ จันทร์หง่อม แบ็คสายอึดจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ด